ก็ถ้าไม่ไหวก็ทิ้งก็ได้นะพิงไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเอาไฟใหญ่
มันนานแล้วนะอุ้มนานแล้วนะ ได้นะ
ได้ทำอะไรวะคุกใหญ่อยู่
ตอนที่ว่าตีหนึ่งกว่าๆนั่นแหละเออ
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
มา
อยู่ไหนเอออยู่ไหน
อยู่บ้านโนซอฟตอนกำลังไป ไปทะเลทราย
แถวหน้าคุก
ทะเลทราย
ไหนใกล้สุด
แถวแถวทะเลทรายพวกกูอยู่พวกมึงมีอะไรมึงเรียกกูแล้วกัน
เออลงน้ำมันครับ
คุกใหญ่ตอนนี้อยู่หน้าคุก
ใช่หน้าคุกอะมีอะไรเรียก
จำได้แล้วจำได้แล้วเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เพื่อนเราอยู่
แล้ว
เอายากันก่อนนะ
อะไรอะมีอะไรอะกำลังไป
อะไรอะ
ร้านเสื้อผ้าค่ายทหาร
ไปช่วยหน่อยดิไปไปทุกเราไปไปไปมีอะไร
ใต้เกาะเลย
เต็มเลย
สวนมาเลย
ไปสิบคันอะ
พวกกูกำลังมาพวกกู
น่าจะไฟน่าจะกลุ่มใหญ่มันนะ
มันพร้อมนะมันพร้อมกว่าเรานะเอาแค่ช่วยครูพิงนะ
เออ
เอาแค่ช่วยครูพิง
ไม่ต้องหลุดลง
ไฟเดียวพลาดไม่ได้
บ้านอินเวด
มึงมึงสวนเลนมามึงมึงสวนมึงตรงมันธรรมดาเดี๋ยว
ใต้เกาะฟ้า
อย่าอย่าอย่าสวนเลนนะอย่าสวนเลนอย่าสวนเลน
ตรงธรรมดา
อ่าตรงธรรมดามาพอไอ้พิงผ่านไปมึงสวนเลนเลย
เขาบ้านอินเวด
มามาโอทีอาร์
เล่นถนนไม่ได้เล่นถนนไม่ได้
โอเคโอเค
เจอปืนยิง พยายามไปตรงปั๊มอ่ะ
อยู่ตรงปั๊ม
อยู่ตรงแยกบ้าน
บ้านอินเวดแล้ว
ริ
มลำจัดริมลำจัด
จีนมันเยอะกว่าเรา มันเยอะกว่าเรา มึงอย่าเพิ่งมันจะ
ใช่พิงป่ะวะน่ะ
กลับมาตรงปั๊มกลับมาตรงปั๊ม
เอาพี่พิงก่อนเอาพี่พิง
เอาเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วตรงปั๊มเลยตรงปั๊มเลยเราสวนเลนมาแล้วสวนเลนมาแล้วกลับอยู่ตรงปั๊มตรงปั๊มตรงปั๊ม
ข้างในโดนชนอยู่
แล้ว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 
ไอ้เนิร์กมีกี่คนในในคุกอะ
มีอีกสี่คน
คน
เออมันเยอะมันเยอะใจเย็นๆนะมึงมึงบัฟเอาใครตายวะ
ใครใครตาย
ตาย
ใครตายอ่ะ
รถควันขึ้นว่ะใครบอลเลอร์
ตายตายตาย
ว่าควันขึ้นพี่พิงแตกสองอย่าง
มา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 โอบมาโอบแล้วชุบเพื่อนนี้มาโอบแล้วชุบเพื่อนนี้ตรงปั๊มเนี่ย
รอมันระเบิดรอบก่อนใจเย็น
แป๊บนึงรอ เฮ้ยรอรอรอ
เบิดนะ
เดี๋ยวชุบเอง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 
หนีมันหนีมันไม่ตู้พี่มันไม่ตู้มันหนีมัน
ไปช่วยพิงก่อนไปมึงไปช่วยพิงดิตรงเนี้ยไป
รางรางรถไฟมุดไปเมืองบนรางรถไฟมุดไปเมืองบน
พ่อครับไปนะจ่าพิง
ฮอแดงตอนดูฮอดูฮอ
ไล่เกี่ยวมันเลยไล่เกี่ยวมันเลย
ฮอแดงตามอยู่นะ
กำลังไป เส้นรถไฟกำลังไปเรเบล
มันขโมยแท็กเราคันนึงนะเนี่ยใครวะ
ไม่ใช่ตรงสะพานควันขึ้นอ่ะควันขึ้นพวกมัน
รับหน่อย
แล้ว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 
รับหน่อยรับหน่อย
มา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 
เกาะกลางไปสวย
มันยิงตูดกูอยู่นะมันยิงตูดกูอยู่นะมันยิงตูดกูอยู่นะพิงพูดตลอด
อ่ากำลังไปสนามบินทะเลทราย ตรงขุดขุดน้ำมัน
ชนชนปืนมาแล้ว
ชนญาติมันให้หมดนะพี่
ตามอยู่ห่างๆนะ
ไปรวมกรุ๊ปเลยไปรวมกรุ๊ปกันไปรวมกรุ๊ปกัน
อยู่เส้นหลังคุกไม่ใช่ละอยู่สนามบินทะเลทราย
กรุ๊ปดิกรุ๊ปนะ
ฮอฮอกับเพื่อนมันไปคันนึงนะ
พังนะเพื่อนมันพังนะพี่เนี่ย
กำลังไปเลเบล
เหลือกี่นาทีอ่ะ
มันพังมันพังก็ปล่อยมันอย่าไปยุ่งกับมัน
ไม่มั่นใจน่าจะตีหนึ่งกว่า
มันพังก็ปล่อยมัน
ไล่ยามอยู่พิงแยกกันขาวไล่มันจะว่าแยกกันขาว
ไม่น่าเกินตีหนึ่งสิบ
ใช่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 พี่พี่ตีใช่ใช่ใช่มันมัน
กูกำลังจะไปเขาโคเคนกำลังจะไปเขาโคเคน
คันขาวอ่ะปืน
มันจะพังนะ
ย้อนย้อนกลับ
ถ้าผมไม่มั่นใจอุ้มประมาณยี่สิบสามเดี๋ยวผม
แม่งอ่ะ
บินสนามบิน
รถกูเจ็บอยู่นะ
ปืนมีตรงสนามบิน
ใช่มันหนีมันหนีละไอ้คันขาวที่ตามมันหนีละเหลือแต่ตำรวจครับ
เพราะสนามบินทะเลทรายมันอยู่เยอะนะ
โอ้สนามบินทะเลทรายพี่น่าพวกเราน้อยกว่า
เพื่อนอยู่ในคุกสี่คนไอเวสอยู่ในคุกไอออนอยู่ในคุก
เป็นไปได้ถอยนะ
ถอยมาสนามบินทะเลทรายถอย
ไออยู่ในคุกเยอะนะใจเย็น
ๆตามคบเพื่อนดีกว่า
ประมาณสิบนาทีแค่นี้สิบกว่านาที
ๆผมถามเวลาให้ว่ามันเหลือกี่นาทีแป๊บนึงนะ
ถามได้ช่วยหรอ
เนี่ยผมมาถาม
ตอนนี้เคสลงอยู่ไหนอ่ะเคสลงอ่ะพิง
อ่าเส้นดินบ้านนครบาล
จริงๆนะนครบาลอ่าตำรวจอยู่บ้านเอ่อปาเต้นะกำลังไป
กำลังขึ้นเขาโคเคนฮอแดงแท็กได้แท็กหนึ่งลำ
ตู้มาแล้วนะครับ
แป๊บนึงนะเก้านาทีเก้านาทีช้าสุดนะเพื่อนเราจะออกเก้านาทีทุกคนฮึบไว้ฮึบไว้มึงเล่น
บนเขาโคเคนนะตอนนี้ ขึ้นขึ้นขึ้นทางขึ้นแถวนครบาล
พี่ปิ๊งจะเอิดตอนกี่โมงกัน
ตำรวจอยู่วง
ก่อน ก่อนตีหนึ่งสิบนาทีอะประมาณนะ
กูกำลังขึ้นเขาไป
พี่วิงเคสที่ไหนพี่วิง
โคเคนโคเคน
เขาโอเคละ
เคสเคสจากไหน
บ้านเรา
ไม่ออกจากคุกไม่หรอ
เคสเคสจากบ้านเราอะสะพานบ้านเราอะ
ตามใต้บ้าน
ไม่น่าจะอุ้มประมาณตอนยี่สิบสาม
เราก็โยกมาอยู่เขาโคเคนกันเด็กอยู่ทะเลทราย
เพื่อนเราอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวไม่เดี๋ยวกูเปลี่ยนเดี๋ยวกูไปเล่นเขาเดี๋ยวกูไปเล่นเขาผีเดี๋ยวกูเปลี่ยนเดี๋ยวกูเปลี่ยนกูโยกขึ้นเขาโอเคก่อนไปตกใจหมดเลยจ้ะ
จะถึงยอดแล้ว
อย่าไป ลงเล่นกับมันนะอย่าเพิ่ง
เฮ้ยเพื่อนที่เหลือไป standby เขาผีที่ไอ้เหี้ยอย่าไปยุ่งอะไรกับมันเยอะ
ผีนี่เขาชีเปลือยใช่ไหมพี่
ผมขอคนแยกมาช่วย
ไม่ใช่
คนหนึ่งได้ปะ
กุ้ง
ที่ไหนเวสที่ไหน
ในเมืองอ่ะเข้าเข้าเมืองมาแล้วบอกผมเพื่อน
ไอเวสทำอะไรอยู่อุ้มอยู่เหรอ
เราบัมมันพังแต่ไม่ต้องไปลงไป fight ออกมา
เฮ้ยงั้นงั้นตอนเนี้ยคือครบไอไอออนโดนคนเดียวไอออนมันมาช่วยมั้งในวอลที่ผมได้ยินงั้นไปช่วยเวทในเมืองไหมลุงปลอดภัยด้วยในเมืองอะโยกไปช่วยเวทจะเออแล้วนะกี่ทีเวท
ที่ไม่มี
ไปเด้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 
ห้านาที
ไปโยกไปในเมืองในเมือง
เดี๋ยวกูโยก
ในเมืองเล่นได้อยู่
ผมถึงไอ้นี่ละหลังบ้านเละละ
อันนี้กำลังลงไปทางเก็บยาเก่า
เข้าเมืองเข้าเมืองพวกเราเข้าเมืองพวกเราเข้าเมือง
เมือง เมือง
Go to the city
มาครบทางลงด้วยดีนะเผื่อแม่งดักที่แม่ง
เจ๊เติมน้ำมันที่ไหนอ่ะ
เองคุยกันเลยไอเวทก็ใกล้เอ๋อครูบิงก็ใกล้เอ๋อ
เห็นรถเลยเห็นรถเลยไม่เติม
ฮอกำลังอ่ะฮอแดงกำลังไปที่เก็บยาเก่านะ
เพื่อนอยู่ไหนผมอยู่ในเมืองแล้ว
ฮอแดงอยู่บนหัวลำเนี่ย
ต้องสลับพิงหนึ่งเคสแล้วเอาเวทรอด
ฝั่งฝั่งไหนเพื่อน
หลังเลี้ยงเกตตอนนี้ผมอยู่หลังเลี้ยงเกต
ผมลองช่วย
แล้วแต่ได้หมด
สละใครสักคนพี่รอด
ไม่เป็นไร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 เล่นได้เล่นได้เล่นได้ ถ้ากูได้ลงถนนหรือว่าเข้าเมือง
เจอคาโนได้ป่ะเพื่อนเจอคาโนได้ป่ะ
ไม่เป็นไรครูบิงเดี๋ยวเพื่อนจะออกจากคุกเดี๋ยวผมให้คนจากคุกไปช่วย
มีฮอขาวด้วยเวทเดี๋ยวมาเวทมีฮอขาวด้วย
เออไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวคนจากคุกเยอะเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไป
ไปแล้วนะบ้านเสาร์อาทิตย์เก่าอะ ตรงเรียกข้อหมูเก่าอะตำรวจไปคันหนึ่งอะ
ก็จุดต่อนะ
เรามาอย่างพี่
นี่ป้าเวทเข้าไปแล้วใช่ป่ะ
ผมอยู่ตลาดกลาง
เดี๋ยวผมถึงแล้วเพื่อน
คอกแฟตคอกแฟต
ตำรวจมันไม่มีตำรวจใช่ไหม
ไม่มีตอนนี้ยังไม่มี
ใต้สะพานตกกุ้ง
มีตำรวจอยู่ปั๊มบนเมืองนะ
ตำรวจต่อแตกหนึ่ง
ไม่ได้เนอะงั้นไปไม่ได้เนอะมันใกล้เกินอ่ะ
อยู่ไหน
อยู่นี่ผมอยู่
ที่ไหนอะเพื่อนเราก็อยู่เยอะอยู่นะ
บ้านครับ
แถวเก็บ
เจอกูเจอกูพิงแล้วกูเจอกูพิงแล้ว
โอเค
โดนไล่อยู่
เพื่อนเหลือคนสุดท้ายแล้วนะในคุกอะเพื่อนจะออกหมดแล้ว
มีฮอขาวบินอยู่ตรงกระหลาดพี่ตีอะ
รถดำตามกูอะรถใครอะ
เพื่อนเรา
เพื่อนเราหรือมัน
เอ้ยมามามาตลาดกลางว่าตำรวจเจอแล้วนะ
ตามตูดเนี่ย
ไปออนออกแล้วนะผมไปออนออกนะไปไหน
ตามอยู่เนี่ย
กูเอง
หลังลง
ฟังเวทฟังเวทฟังเวทฟัง
เออเออแล้วเออแล้วเออแล้ว
เออแล้ว
เร็วผมเร็ว
ยังเกินไปเที่ยเนี่ย
เรื่องของโถโถเพได้เวทโถเวทเวท
โดนสอน
ยาวไปสะพานสอนอเลี้ยวขวาไปทางเหินไป
ปืนอย่างโก
ไปทุกคนไปทุกคนไปทุกคนคนที่ออกมาจากคุกอะไปช่วยเลยในเมือง
ร้านมือหนึ่งร้านมือหนึ่งตำรวจไล่อยู่ร้านมือหนึ่ง
คุกต่อได้หมดเลยไปได้แล้ว
ฮอน่าจะหลุดฮอน่าจะหลุดฮอน่าจะหลุดพี่ไปเลยไป
ยังอยู่กับผมนะฮอ
เดี๋ยวนึกล่อให้มันน่าจะรู้สึกว่าตามนึก
เอ้าแก๊ปเราเออเหรอ อะไรอ่ะ
ไอ้แก๊ปนี่มันเอ๋อได้ไงอ่ะ
แป๊บแป๊บแป๊บก่อนไอ้เหี้ยของของของพิงค์ก็เอ๋อย่างพิงค์
เออไปแล้ว
แล้วเออไปแล้ว
ตามเนื้อหมดเลย
นั่น
ไอ้บอส
เคสไอ้เวทในเมือง
ที่อะไรน่ะ
เคสเวทที่หนามก๊อฟ
ไม่แก๊ปแก๊ปเราป่ะแก๊ปเราเหรอ
มันไม่ได้เล่นมันไม่ได้เล่น
ไม่ได้เล่น
หลับน่าจะหลับ น่าจะหลับ
เอสไม่มีฮอนะเพื่อนมาตามผมหมดเลยเนี่ย
หนามก๊อฟนี่เคสใคร
เออเพื่อนอยู่ไหนเนี่ย
ตัวหรือเปล่าพี่
อ๋อไอ้แก๊ปไอ้แก๊ปน่าจะรีตัวรอสำรอง
กลางกระลาดกลางกระลาดกลาง
เมื่อกี้มีใครบอกว่าให้พี่แก๊ปแทนนี่ พี่พี่ดีพี่พี่ดีโอดี้โอดี้เออ
ไอ้เวทที่ไหนเราเวท
ร้านอาหารริมเล
ลำพังยังดูแลตัวเองไม่ได้เลยจะให้มาเล่นไอ้เหี้ย
ตอนนี้มันอยู่ผับผับร้านเกมกัน
ตอนนี้กูเริ่มอาการปวดไหล่แล้วว่ะ
ตลับกลางนะอย่ามานะ
เกมตัวรอเยอะนะพี่ไม่ต้อง
แล้วขับออกเมืองนะ
เฮ้ยกู
รถให้เวทไม่ใช่เหรอเวท
กูอยาก
จะเอาตังค์
ไม่กูอยากให้พี่โนทำแบบว่าการเปลี่ยนตัวแบบว่าแบบ warm ร่างกายแบบหน้าดีซีแล้วก็กลับมาแท็กมือเฮ้ยเอาต่อเลยเว้ยเตื้องฝากด้วยเฮียเดี๋ยวกูไปบอกเขาก่อน ดูที่การเปลี่ยนตัวเป็นยังไงมันมีการเปลี่ยนตัวกี่โมงนะเป็นไอ ไอ
ผมไม่รู้เรื่องการเปลี่ยนตัวเนี่ย
สามทุ่มป่ะสามทุ่มเที่ยงคืนป่ะ เดี๋ยวไปบอกก่อนไปบอกก่อน
มีมีใครรู้ป่ะเวลาเปลี่ยนตัวเป็นยังไงอ่ะ
กี่โมงนะ
มีครึ่งถังว่ะ
ทุกๆสองชั่วโมงถึงจะเปลี่ยนได้พี่
โอเค โอเค
ยี่สิบเปอร์อ่ะ
เปลี่ยนตัวจะเป็นชีเลียนเอบาเป้เติมได้ปะเติมได้นะไอ้ปั๊มนั่น
เออ เติมปั๊มบ้านเราไม่กูว่าต้องเปลี่ยนรถเว้ยเติมเสี่ยง
เอารถผมไหมเพื่อนผมเคลือบแก้วด้วย
ไม่ถึง
เปลี่ยนรถที่ว่าแป๊บเดียว เปลี่ยนรถเปลี่ยนรถเลยเปลี่ยนรถ
เป๊ปเปลี่ยนตัวเป๊ปเปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว tag team เว้ย tag team เว้ยยังยังหยอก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 พี่โนมเปลี่ยนตัวได้ทุกกี่นาทีครับ
เนี่ยครั้งสุดท้ายรอบสุดท้ายแล้ว
อ๋อก็คือวันนี้คือทุกวันก็จะสามารถเปลี่ยนตัวแบบนี้ได้เลย
ได้ทุกสองชั่วโมง
อ่าทุกสองชั่วโมงโอเคพี่ผมอยากให้มันแบบการเปลี่ยนตัวแบบ
ก็ stack ได้
นักวิ่งจอกจอกด้วยเดี๋ยวมันต้องวิ่งจอกจอกด้วยดินักกีฬา
ต้องวิ่งแบบ tag team อ่ะ
เออ tag team วิ่งจอกจอกอ่ะวิ่งจอกจอกอ่ะอีกคนนึงเฮ้ย tag team ไปเว้ยแล้วก็ต้องประกาศด้วยนะได้เปลี่ยนตัวผู้เล่นหมายเลขด้วยนะโอเคพี่ thank you อ่ะเพียง
สั่ง
ลุงลุงไปเลยเดี๋ยวผมไป
โอเค
ไปแล้ว
ไปหามัน
ไอ้เบลเลอร์ใครวะน่ะ
ออกมาก่อนเลย
เบกจัดเฮียกูเบลเลอร์เธอ
เยอะมาเยอะมาเยอะอยู่คุกสองอย่าใจเย็น
รอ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 ไม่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 ฟัง ตอนเนี้ยย้อนกลับไปเออแล้วเออแล้วก็ไปหน้าคุกไปรอหน้าคุก ไปไปไปกระจาย
ลุงเล่นได้ผมผมไปเติมได้เกี่ยวได้เลย
ไม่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 เพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งรอก่อนรอกรุ๊ปกันดีกว่ารอกรุ๊ปกันดีกว่ารอทีเดียวดีกว่า
จัดมันทึมจัด
เพราะว่าเพราะว่ามึงมาทีละสองตัวมันมันพวกกูล้มกันอ่ะมึงทำอะไรไม่ได้อ่ะ
นี่มานี่มานี่บ้านหน้าบ้านพฤษภาได้อ่ะ
ลุงถูกถูกลุง
เอามามาไปฝั่งนั้นเออไหวไหวไหว อะไรนะ
เหยียบเหยียบบ้านไม่ได้
เล่นกับมันหนึ่งจุดศูนย์เพื่อนอย่าประมาทเลยเพื่อน
พี่มารับผมเลย
อย่าประมาทอย่าประมาทสักวินาทีเลยอย่าประมาท
อาจจะหลุดนะสะพานไอ้ค่ายทหาร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่าประมาทโดนโดนตลอดได้ตลอดนะตำรวจเริ่มน้อยแล้วนะเว้ยยี่สิบหกคนแล้วนะ
พี่เซิร์ฟ
ถ้ามึงโดนเซตนี้ไปคือมึงยาวอ่ะ
เออโพเล็กโพเล็กพฤษภาโพเล็กพฤษภาฟังฟังมึงต้องเล่น ฟังฟังก่อนคือมึงต้องหาพื้นที่เล่นที่ออกได้ทางเดียวเข้าใจป่ะ หาพื้นเล่นที่เล่นที่ออกได้ทางเดียวที่ตำรวจดักหน้าหลังได้อะในกรณีที่ว่าพลาดล้มแล้วมันอุ้มออกเราจะได้รอด อย่าพยายามไปเล่นแบบมุมเปิด
เพิ่งเล่นนะพี่ผมไปรับไปเวทเมืองบนนะ
ฮาคิเราไม่มีนะเว้ยไอ้เซิร์ฟ
มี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 
เฟิร์สยังไม่ได้
ไม่เวทมันอยู่เมืองบนอยู่เลยไอ้เซิร์ฟมึงจะเล่นยังไงตะกี้เนี้ย
อย่าเพิ่งเล่น
มึงให้เกี่ยวเลยอะ ตะกี้มึงให้เกี่ยวเลยไอ้เวท
ไอเวทอยู่ด้วยเมื่อกี้ไม่เมื่อกี้ผมรับพี่เอ่อพี่ชาลีฟไงผมนึกว่าอยู่กันหมดแล้วทุกคน
เราไปไหนกันเนี่ยมันขับไปนั้นน่ะ
ไม่แล้วคุกอะคุกไอ้นี่ยังคุกออกมาหมดยัง
คุกออกหมดแล้วครับลุงไม่มีใคร
แล้วหมดแล้วเคลียร์แล้วโอเล่โอเล่โอเล่กุศบาพี่ตี
ต้าหนีแล้วต้า
เฮ้ยมารอเข่าบ้านบ้านเราดีกว่ามารอมารอเข่าบ้านเราดีกว่าตรงนั้นมันลานโล่งปะ
ลุงลุงครับมันอยู่แถวบ้านเรา
อยู่หน้าบ้านมันอยู่ตรงปั๊มตรงแยกบ้านเราเลย
โอเคโอเค
เมื่อกี้ผมเกือบ
ปั๊มโบรวมก็ได้มาเนี่ยปั๊มโบรวมเนี่ยปั๊มโบรวมอ่ะมา
เพิ่งนะพี่ผมยัง
เติมน้ำมันด้วยเติมน้ำมันด้วยปั๊มโบรวมอ่ะมันได้เติมน้ำมันกันแล้วพวกมันอ่ะ เฮ้ย
ลงเติมน้ำมันปั๊มโพรวมเลย
มึงมียากันเปล่าไม่มียากันก็ไปครับ
ครับครับครับพานปลา
ไปงั้นไปรอสะพานปลาไปเจอกันสะพานปลาดีกว่าไปเจอกันสะพานปลาจะได้ครับอะไรด้วยให้เสร็จ
นี่นี่ฟังผมฟังผมไอ้ไฟสุดท้ายลุงเล่นสะพานปลา เล่นสะพานปลา
ได้ได้ได้
เล่นสะพานปลาเชื่อผม ลงน้ำไม่ได้ออกได้ทางเดียว
เก็บดำพระประบาทประบาทไม่ได้นะ
ใช่มา ไม่ไฟไฟสุดท้ายกูจะเล่นสะพานปลานะ
ไม่ประมาทได้ไอ้เหี้ยตะกี้นี้เกือบพากูไปตายแล้วลองให้พวกกูเกี่ยวบ้าป่ะไอ้เหี้ย ตะกี้ก็เอาพวกกูไปแตกแล้วไอ้เหี้ย
เออ
ใครเสร็จแล้วไปสะพานปลาเลย เจอนะเว้ยสะพานปลา
จะหมดแทนไหม
ใช้ยังไงก็ไม่หมด
ก็ไม่
อันนี้จะบวกพานปลาฟิวใหม่ก่อนป่ะเนี่ย แบบวิ่งใส่กันอ่ะทาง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 
ต้องเปิดเพลงอีกาต้องเปิดเพลงอีกา
เออเปิดเพลงอีกา
ให้คนที่สนับ
ทัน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 
กระเป๋าเบอร์
เฮ้ยเจอกันสะพานปลานะ
น้อย
ไอเวทมายังใครยังไม่มาใครยังไม่มาบอกเลย
ผมผมผมกำลังไปไปอยู่ครับ
แก๊ปจับไม้แทนโอดี้เลยเอาตึงเลยไง
รีบมาแก๊ปได้ได้ฟิตยังฟิตฟิตร่างกายยัง
ฟิตแล้วครับ
โอเค แต่นี่มึงได้ลงแค่สองนาทีเองนะไอ้เหี้ย
โอเค
เอาไอโอดี้ไปแล้วเหรอ
รัวเลยวะโอดี้ไปพักแล้วน้องยังไม่
ไอเวเนอร์ มันอยู่ก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอสมันตกแมปอยู่เมืองบน
ไม่แล้วไอโอดี้ไปโอดี้เล่นไม้แต่แก๊ปมาเล่นไม้แทนไอโอดี้เหรอ
รออะไร
ไม่เป็นไรเล่นได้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 
มาตรง
ไม่จับเลยดิตาแก๊ปอะมันเล่นได้แต่มันเล่นดีมันไม่เหมือนกันนะลุง
เออไม่เป็นไร มันจะไปเปลี่ยน
ไอ้แก๊ปยังโหดเลยนะไอ้สัตว์
อะไรไปโหด
ไอ้เหี้ยมึงอย่าดูถูกไอ้แก๊ปดิไอ้แก๊ปมึงตีสิบแปดตัวโชว์มันดิ
จริงพี่
ไอ้เหี้ย
ไม่ไรเวทไอเวทอยู่ไหนเนี่ย สรุป
มันมันตก map ลงแป๊บนึงครับผมอยู่มันเนี่ยมันตก map ยับเลยเนี่ย
เป็นไรคอมมันเป็นไรอ่ะ
มันอยู่ตรงสตรอเบอรี่อ่ะตอนนี้กำลังรอรับอยู่
เข่านะพี่ตีถ้ายิงเข่าแล้วไม้จะตีแบบได้อ่ะชิวๆอ่ะ
มันมันนาน
เพราะว่ามันจะค่อยๆลง